สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ ชาว TikTok ทุกท่านครับที่ รับชมรับฟังนะครับการไลฟ์สดของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์เนาะนะครับผมก็มาดูการไลฟ์สดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งสองทางนะครับผม สักครู่สักครู่สักครู่เข้ามาแล้วก็ ทักทายกันหน่อยนะครับ เอฟ ซี มานะครับผม เข้ามานะครับ โอเค ใครที่เข้ามาก็กรุณา มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ ถามได้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องครับ เอฟ ซี เกี่ยวกับทางด้าน ที่ถามมามากมายก็คือเอาเงินสะสมตอนแก่กลับเมืองไทยแบบถาวรนะครับแล้วก็ ของสามีเสียชีวิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือที่เมืองไทยต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขออนุญาต เช็ค นะครับว่าเป็นยังไงบ้างของ TikTok นะครับเพราะ TikTok ก็จะมีการไลฟ์สดด้วยครับผม เนาะ โอเค เพราะคนหลายคนถามผมมาว่า TikTok ไลฟ์สดยังไงบ้างนะครับก็มี เอฟ ซี หลายคนที่ต้องการที่ไลฟ์สด ฟังจาก TikTok เหมือนกันนะครับอ่ะมาไม่เป็นไรค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็มาไลฟ์สดเกี่ยวทางด้านของอ่า Facebook กันก่อนกันเดี๋ยว TikTok ค่อยว่ากันใหม่นะ <laughs> นะครับผม เพราะว่าช่องทางของเราจะมีหลายช่องทางที่จะสามารถที่จะรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่อ่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมอ่ะมาฟังครับ เอฟ ซี ครับใครมีคำถามเรื่องอะไรนะครับก็เตรียมคำถามไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับอันดับอันดับแรกนะชัดเจนไหมครับผม คิดว่าชัดเจนเนาะ โอเค เอฟ ซี ในกรณีที่นะครับผม เอฟ ซี ที่ต้องการกลับเมืองไทยแบบถาวรก็หลายท่านเลยนะครับที่บอกคุณชัยอยากจะกลับเมืองไทยแบบถาวรเพราะว่าเบื่อที่นี่แล้วไม่อยากอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วจะทำยังไงดีนะครับ มีคำแนะนำอะไรบ้างที่สามารถที่จะแนะนำ ทางนี้นะครับว่า จะกลับเมืองไทยแบบถาวรเอ๊ป้าจะเอาเอาเงินกลับเมืองไทยแบบถาวรไปหมดยังไง ป้าถือพาสนี่คนนี้ถือพาสนี้ต้องมีข้อคิดยังไงบ้างนะครับอันดับแรกก็คือว่าสำหรับคนที่กลับเมืองไทยแบบถาวรนะครับ เอฟ ซี ครับก็ต้องดูว่าถ้าท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ถือพาสวิตอ่ะฟังนะถือพาสวิตนะครับผมเนาะ อายุยังไม่ถึงหกสิบสี่นะ เอฟ ซี อายุยังไม่ถึงหกสิบสี่ไม่สามารถที่จะเอาเงินเกษียณ อาร์ ฟไปได้ เข้าใจไหมครับ เอฟ ซี อันดับแรกคนที่ถือพาสวิตที่เอาไปได้ก็คือเงินเกษียณตัวที่สองคือ pension อันนี้เอาไปได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องคิดคำนวณก่อนว่าเฮ้ย ฉันไม่สามารถที่จะอาร์ฟไปได้เพราะว่าฉันถือพาสวิต ฉันเอาแค่ Pension ไปได้หรือ Pensionkasse เอาไปได้หรือเงินสะสมของคุณที่อยู่ธนาคารเอาไปได้อ่าหรือหุ้นต่างๆเอาไปได้ แต่ อาฮาฟาว เอาไปได้ไหม ไม่ได้ต้องรอถึงหกสิบสี่ครับอ้าวแล้วถ้าจะไปอยู่เมืองไทยแล้วต้องจ่ายอีกไหมนะครับมันก็ไม่ต้องจ่ายอะไรมากมายอาจจะจ่ายประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะต่อปีอันนี้ต้อง ไปติดต่อทางหน่วยข้าราชการของทางสถานทูตที่สวิตเซอร์แลนด์ว่าเขาจะส่งจดหมายไปให้คุณเองส่วนมากครับว่าคุณต้อง จ่ายค่าอาฮาฟาวต่อปีละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สองพัน ผมไม่ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องเข้าไปปรึกษาหรือโทรไปทางสถานทูตว่าเออเมื่อเรามาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเราต้องจ่ายอาฮาฟาวต่อไหมแต่ผมคิดว่าคงไม่นะครับเพราะรายได้คงจะน้อยนะครับผม อันนี้ต้องคิดคำนึงก่อนนะ เอฟ ซี นะว่าคนที่ถือพาสวิตนะครับผมคนที่ถือพาสวิตเนาะก็เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับผมประมาณนี้แหละไม่มีอะไรขั้นตอนที่ยากอะไรมากมายนะครับสำหรับนะครับคนที่ถือ Permit B หรือ C อ่า ไม่เหมือนพาสวิตละอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งบางคนถือพาสวิตมาว่ามาแล้วมาบอกพาสเซบอกว่าเธอต้องทำงี้เธอทำงี้อันนี้ไม่ใช่นะครับคนละกรณีกันเพราะว่าคนที่ถือพาสวิตจะมาสอนคนที่ถือพาสเซอ่า Permit B หรือ C เนี่ยว่าเธอต้องทำงี้เหมือนฉันนะไม่ใช่นะครับคนละขั้นตอนกันเลยเนาะที่ผมทำมาเยอะแยะมากมายคนละขั้นตอนคือ คุณไม่ใช่สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเอาเงินตัวนี้กลับบ้านได้หมดเลย หรือ อ่ากบฏอ่าอะไรนะ ไม่ไม่ได้เงินเงินก้อนครั้งเดียวเลยจบคิดอย่างนี้เลย คือเราเป็นคนต่างชาติถือ Permit B หรือ C คุณสามารถเอาอาฮาฟาวออกไปได้เลย คุณสามารถที่จะเอาอะไรอีก Pensionkasse คุณออกไปได้เลยแต่พาสวิตไม่สามารถเอาอาฮาฟาวออกได้เพราะว่าถือพาสวิต นะครับ ต้องรออ่าเข้าใจเลยแต่ว่าถือ Permit B หรือ C กลับได้หมดเลย แต่ผลเสียคืออะไรอ่าผลเสียคืออะไรเพราะว่าคนสวิสอ่ะเขาเขาสามารถที่จะกลับมาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้อีกครั้งหนึ่งไม่มีปัญหามาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องขอวีซ่าแต่คนที่ถือ Permit B หรือ C นะครับผมไปอยู่ที่นั่นก็ไปเลยแต่ก็สามารถบอกทางอำเภอว่าฉันอยากลองลองไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยก็ขอเอาใบอนุญาตว่าฉันจะไปลองอยู่ที่เมืองไทยแล้วจะกลับมาอีกครั้งต้องบอกทางอำเภอนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมโอเคเนาะ นะครับ โอเค อ่ามีใครถามอะไรไหมยังไม่มีใครถามเนาะ มีใครถามอะไรไหมครับไม่มีใครถามเนาะ โอเคไหมครับผมอันนี้ข้อข้อนี้เข้าใจนะครับผม เข้าใจนะครับ มีมีใครได้ยินผมไหมหรือว่าฟังอยู่เขียนตอบด้วยนะครับผมเพราะผมไม่เห็นว่าใครเขียนบ้างนะครับจะได้รู้ว่าเข้าใจกันหมดนะครับผม เนาะ โอเคขั้นตอนต่อไป เอฟ ซี นะครับสำหรับคนที่ มีสามีที่ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่าสำหรับคนที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และก็อยู่ประเทศไทยที่สามีของคุณเสียชีวิตนะครับผม อ่านะครับ ถึงอ่าเราคุยถึงเรื่องสามีที่อยู่เมืองประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนว่า จะได้เงินแม่ม่ายยังไงบ้างนะครับผม คือคนที่อยู่กับสามี ที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องอยู่เกินห้าปีขึ้นไปถึงจะได้เงินแม่ม่าย ไม่ใช่คุณอยู่ สองสาม ปีจะได้เงินแม่ม่ายไม่ได้นะ และถ้าคุณมีลูกกับเขาคุณได้เลยไม่ต้องถึงห้าปีสามารถที่จะ อ่าสามารถอ๋อสวัสดีครับ พี่เมย์สวัสดีครับผม อ่าสามารถที่จะได้เงินจากสามีถ้าถ้าเสียชีวิตได้เลยนะครับผมอันนี้ได้เลยไม่มีปัญหาโอเคไหม นะครับ คุณเมย์วันนี้คุยเรื่องอ่าลูกค้าที่ต้องการกลับเมืองไทยแบบถาวรสำหรับคนถือพาสวิตและก็ถือ permit B หรือ C นะครับอันนี้ผมพูดไปเมื่อกี้เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาคุยเรื่องสามี สามีของคนไทยที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เสียชีวิตนะครับว่า มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมก็คือนะครับ ต้องอยู่เกินต้องอยู่เขาเกินห้าปีขึ้นไปถึงจะได้เงินแม่ม่ายอันนี้อันดับแรกเลยโอเคไหมและสองก็คือว่า นะครับผมคุณต้องอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปถึงจะได้เงินนี้เหมือนกัน ถ้าได้ไม่ไม่ได้อายุน้อยกว่าไม่ได้เลยเคลียร์ไหมอันนี้ต้องเคลียร์นะเพราะเป็นกฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม จดทะเบียนสมรสแน่นอนต้องจดนะครับถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสอันนี้ยากหน่อยครับถ้ามี พินัยกรรมออกอาจจะได้นะแต่ว่าถ้าไม่มีพินัยกรรมก็ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งเลยครับ เรื่องมากเลยเยอะเลยครับต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเรื่องเรื่องใหญ่เลยนะครับผมโอเคนะ ประมาณนี้นะครับผมก็ได้เงินอะไรได้เงินแม่ม่ายครับก็ได้เงินแม่ม่ายเช่นเงินอ่าแม่ม่ายมีสองตัวก็คือ อาร์ ฟาว และ pension สองตัวนี้ก็ได้ทั้งสองตัวนี้นะโอเคไหม อันนี้ได้เลยถ้าสามีเสียชีวิตและคุณอยู่เกินกับเขาห้าปีขึ้นไปอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปหรือคุณมีลูกกับเขาสามารถได้เลยเคลียร์นะครับผม สำหรับคน เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยเนาะ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยนะครับผมอืม สามีเสียชีวิตนะครับผม แล้วคุณแต่งงานกับเขาที่เมืองไทยโดยที่ไม่มาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยมีสิทธิ์ที่จะได้เงินนี้ไหม คำตอบคือว่ามีสิทธิ์ครับถ้าคุณอยู่เขาเกินห้าปีขึ้นไปเหมือนกันนะครับผมคุณแต่งงานที่เมืองไทยโดยที่ไม่เคยมาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยมีสิทธิ์ที่จะได้เงินแม่ม่ายนะครับโอเคไหม เนาะมีสิทธิ์ที่ได้เงินตัวนี้แล้วก็ได้เงิน AHV pension ทั้งสองตัวนี้ด้วยถ้าเขามีบ้านทรัพย์สินเงินทองคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวนี้นะครับผม เคลียร์ทุกท่านนะครับผมผมคิดว่าวันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็สั้นๆเพื่อให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าอะไรเป็นไงบ้างนะครับผมเนาะ โอเควันนี้ผมขอไลฟ์สดประมาณนี้ไม่ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยวก่อนพี่เมย์ถามอะไรภรรยาเสียชีวิตสามีได้เงินพ่อม่ายไหมคะได้ครับ ได้ครับ ทำไมทำไมทำไมพี่เมย์ต้องถาม เออมันก็มีส่วนได้สินะ มันต้องได้บ้างอะถ้าภรรยาทำงานภรรยาทำงานนะภรรยาเสียชีวิตพ่อเอาสามีก็ได้เงินพ่อหม้าย มีสิทธิ์เท่ากัน ทำไมต้องมีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวพี่เมย์ เออ <laughs> มีสิทธิ์เท่ากันนะครับผมมีสิทธิ์เท่ากันนะครับ หรือว่ามีบ้านมีอะไรก็เป็นของสามีไปเลยนะครับก็ต้องดูว่าคนที่มีบ้านด้วยกันมีอะไรต่างๆก็ควรระวังว่าเออ ถ้าถ้า ไปอยู่เมืองไทยด้วยกันมีบ้านด้วยกันที่เมืองไทยแล้วภรรยาเสียชีวิตสามีมีสิทธิ์ที่จะได้ไหมมีสิทธิ์ที่จะได้ และลูกมาฟ้องบอกเธอไม่มีสิทธิ์ได้นะขึ้นศาล อย่างเดียวก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกันนะตามขั้นตอนของศาลประเทศไทยนะครับแต่ถ้าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับเขามีสิทธิ์ที่จะได้เงินตัวนี้ มีสิทธิ์มากกว่า ประเทศไทยผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะแต่ว่าผมพูดที่นี่มากกว่าว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับคนไทย ที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> พี่เมย์บอกว่าฝรั่งอายุยืนยาวเหรอ อ้าวพี่เมย์ก็ยืนยาวเหมือนเขาสิเออสวัสดีครับผมคุณอันน่าครับผมพี่เมย์ก็ยืนยาวเหมือนเขาสินะเขาอยู่แปดสิบพี่เมย์พี่เมย์ก็อายุอายุเก้าสิบสิแล้วรอเงินเกษียณจากเขาหรือเงินเงินพ่อม่าย แต่ส่วนมากเราจะตายซะก่อนสิ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็คือความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ถามผมว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนเขาบอกอย่างนี้มาคุณชัยเพื่อนบอกอย่างงุ้นอย่างนี้มาเห็นไหม เขาบอกมาบอกมาบอกมาเงี้ยแต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณถือ permit อะไรถ้า C B ไม่เหมือน Pass Swiss บอกเลยเถียงเลยว่าคุณชัยก็สอนมาว่าฉันถือ permit B C ฉันเอาเงินตัวนี้ได้หมดเลยนะครับเพราะคนที่ถือ Pass Swiss เขารู้อย่างเดียวว่าหกสิบสี่เขาจะไม่ได้เงินอาหารฟาวอันนี้ถูกต้องสำหรับเขาแต่สำหรับคนที่นะครับผมสำหรับคนที่อ่าถือ permit B C นะครับผมเอาได้หมดเลย โอเคไหมจะไม่เหมือน Pass Swiss แล้วคนละแบบกัน แล้ว Pass Swiss น่ะอ่ามีคำถามอีกคำหนึ่งว่าคุณชัย Pass Swiss น่ะถ้ามีหนี้สินเขาตามไปเมืองไทยเขาตามแน่นอนนะครับอ้าวแล้ว Pass C เอ่อ permit B หรือ C อ่ะ ก็ไปตามที่เมืองไทยไปขึ้นศาลที่เมืองไทยสิคนที่หนีหนี้ไปก็เยอะแยะมากมายอ่ะ มันมีข้อดีและข้อเสียสำหรับ permit B และ C Pass Swiss ผมรู้จักคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร แล้วเขามีหนี้สินเยอะแยะมากมายนะครับผม เขารู้ว่าไอ้นี่เขาจ่ายไม่ได้ค่าร้านอาหารเขาจ่ายไม่ได้ไอ้นี่ก็จ่ายไม่ได้ไอ้นี่จ่ายไม่ได้ถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายเต็มร้อย แล้วเข้ามาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมเข้าไม่ได้แล้ว นะครับผม แล้วก็เขามีหนี้สินเยอะผลสุดท้ายเขา แพ็คข้าวของเขาอย่างอื่นเขาไว้ที่นี่หมดเลยเขาก็ขายไปให้คนนู้นคนนี้ไปร้านก็ไม่จ่ายเขาขายพนักงานก็ยังไม่ให้เลยนะแล้วเขาก็ขึ้นเครื่องบินบินไปเมืองไทยเลยโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เขาถือ Permit B นะครับผลสุดท้ายเขาก็ blacklist ไม่สามารถมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้อีกแล้วแต่ยังไงใครรับผิดชอบอ่ะ เขาไม่สนใจบอกฉันไม่ใช่คนสวิสนะฉันกลับเมืองไทยแล้วไม่สนใจ ไปฟ้องฟ้องเอาที่เมืองไทยทุกวันนี้ยังฟ้องไม่ได้เลย เนี่ยประมาณนี้ แล้วคนคนที่ถือพาสสวิสถ้าคุณมีหนี้สินอ่ะ คุณก็ยังเป็นคนสวิสอยู่เขาก็จะสามารถสามารถที่ฟ้องคุณได้ที่เมืองไทยคุณอยู่ไหนล่ะคุณถือพาสสวิสใช่ไหมอ่ะอ๋อ คิดบ้าง เอฟ ซี ทำไมธุรกิจเขาไม่เอาพาสสวิสกันนะเพราะอะไร เออ พี่เมย์บอกเขาอยู่แบบชิวๆ system เขาดีไม่กังวลไม่มีกังวล ไอเราต่างด้าวต้อง ดีเลอร์เออดิ้นรนอ่าถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องคุณเมย์นะ ธรรมดานะครับ เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับคนที่ถือพาสสวิสคนที่ถือ permit B และ C อ่ามีหนี้สินฉันไปแล้วไม่สนใจแต่มันผิดกฎหมายนะผมก็บอกว่าไม่ถูกนะมันผิดกฎหมายบางคนมีติดหนี้ธนาคารติดนู่นติดหนี้ติดอะไรเยอะแยะเยอะแยะบ้านก็ไม่จ่ายไปเลย ก็มีแต่พาสวิสก็โดนนะ มา มามากลับมานะเธออยู่ไหนกลับมานะภาษีไม่จ่ายนะไอ้นี่ไม่จ่ายเธอกลับมานะเธอเข้าที่ติดติดคุกนะไอ้นี่ฉันถือเบอร์ B หรือ C ฉันไม่มาอีกแล้วไม่ใช่ปัญหาของฉันไปแล้วไม่สนใจสวิตไม่มาอีกแล้วก็ <laughs> เนี่ยคือข้อดีข้อเสียไม่ใช่คนไทยเฉยคนต่างชาติก็ทำเยอะนะครับผม เยอะมากเลย เนี่ยมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียที่เราต้องควรรู้นะครับผม คุณเมย์บอกว่ายื่นขอพาสวิตไป สารคำไปสามเดือนแล้วผลยังโอ้โหคุณเมย์ผมรู้จักคนหนึ่งครับเขายื่นไปแล้วเขาได้เอกสารมานะ สองสามวันนี้เขาบอกต้องรออีกสองปีกว่าจะวิเคราะห์หรือว่าจะให้และคุณต้องสอบว่าคุณจะผ่านไหมคุณเมย์ถามก่อนคุณถือเอ่อ คุณถือพาส C ใช่ไหม permit C ใช่ไหมแล้วคุณเรียนจบ บี หนึ่ง หรือยังอ่ะ บี หนึ่ง อ่ะเรียนจบหรือยัง จบหรือยังครับ อ่าใครใครเรียนจบ บี หนึ่ง แล้วครับผมแล้วอยู่ที่นี่เกินห้าปีหกปีอ่ะใคร ถือพาส C ได้นะ permit C อ่ะ C อ่ะใครบ้างครับอยู่ในห้องที่ฟังผมไลฟ์สดอ่ะมีใครบ้างที่อ่าถือ permit C แล้วก็อยู่เกินห้าปีหกปีที่นี่ใครบ้างครับ แล้วแต่งงานกับสามีอยู่ไม่มีหนี้สินมีใครบ้าง สามารถแล้วคุณได้จดหมายจากทางรัฐบาลว่าคุณสามารถจะเป็นคนคนสวิสคนสวิสได้นะมีใครบ้างครับในห้องนี้ เนี่ยสิบห้า user ที่ดูผมเนี่ย ถือ C ผ่าน สัมภาษณ์แล้วใช่ไหมรอผล มันต้องรอครับสวัสดีคุณแอนครับมันต้องรอคุณเมย์ต้องรออย่างเดียวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องรอไม่สามารถที่จะนั่นได้เพราะอะไร รู้ไหมทำไมถึงรอ รอประมาณสองปีคุณทำผิดอะไรหรือเปล่า คุณนั่งรถไฟอ่าแล้วคุณนั่งมืดคุณโดนเขาก็มีสิทธิพิจารณาว่าไอ้นี่มันนั่งมืดไว้ไม่ดีอ่าคุณไปทำนู่นคุณติดหนี้สินเขาก็ไม่ให้แล้วภายในสองปีคุณต้องใสสะอาดหมดเลยคุณเมย์ นะครับภายในสองปีคุณต้องใสสะอาดหมดเลยว่าห้ามทำผิดภาษีต้องจ่ายไอ้นี่ไอ้นี่เป๊ะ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  ห้ามทำผิดใครตบตีห้ามไปยุ่งห้ามมีคดี โอเคไหมภายในสองปีเนี่ยรออย่างเดียวพาสวิตเนี่ยก็เหมือนเราจ่ายเงินทำใบขับขี่เนี่ยแหละ ตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันจะมาอัตโนมัติเราต้องเรียนเราต้องสอบ ก็เหมือนเอาเอาเงินเนี่ยไปให้เขารัฐบาล รัฐบาลก็ตั้งกฎหมายขึ้นมาอย่างให้มันยากยากยากใครที่ไม่สนใจก็ออกไปใครที่ไม่สนใจไม่สนใจที่อยากได้ก็ไม่ดีเหมือนกันเราไม่ต้องจ่ายใครสนใจก็เป็นคนสวิตไปใครไม่สนใจก็ไม่ต้องเป็นคนสวิต มีเท่านี้แหละครับผมที่เขาทำก็คือเรื่องเงิน เงินอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่เขาต้องการเช่นคุณทำใบขับขี่ใช่ไหมคุณต้องไปเรียนสอบเทอรี่ใช่ไหมข้อสอบมาห้าสิบข้อใช่ไหมอ่า อ่าแล้วก็ไปเรียนขับรถอีกผ่านไม่ผ่านก็เหมือนกันคุณคิดอย่างนี้สิ ว่าขอพาสวิตก็เป็นเหมือนกัน อ่า ถ้าขอพาสวิตคุณก็ต้องจ่ายให้เขาเหมือนกัน ขอพาสวิตปีที่สิบแปดได้พาสปีที่ยี่สิบรอบรอสองปี <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคุณแนน รอนะครับรอสองปีแล้วภายในเวลาสองปีห้ามห้ามอะไรห้ามทำผิดอะไรทั้งสิ้น ใสสะอาดเหมือนผ้าอ้อมเด็ก <laughs> ที่ยังไม่ใช้นะที่ยังไม่ใช้นะ เอฟ ซี นะครับผม นะที่ยังไม่ใช้นั่นแหละประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรคุณขอพาสวิตคุณแอนแล้วก็คุณอ่าคุณเมย์นะครับผมเนาะ ถ้าคุณขอไปแล้ว เวลาเวลาสองปีห้ามทำผิดพลาดอะไรต่างๆให้อยู่ในกรอบเลยว่าฉันใสสะอาดเหมือนแม่ชีเลยที่บวชมาใหม่นะอันนี้เคลียร์ไหม นะครับผม รอนานจริงค่ะรอจนลืมไปเลยก็ประมาณนะอย่าทำให้ผิดแล้วกันเขาดูคุณอยู่ไม่ใช่เขาไม่ดูเขาดูในคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเจ้าหน้าที่เอ้ยปล่อยมันเถอะดูซิสองปีเขาทำอะไรผิดบ้างนะพอผิดปุ๊บเราก็เล่นตัวนี้มันแล้วกันอ่าเข้าใจไหมคุณแอนคุณคุณเมย์เข้าใจไหม รอสองปีซิอ่ะลองดูขั้นตอนอ่ะรอสิห้าเดือนละอ่ะดูเป็นยังไงบ้างเขาจ้องดูไม่ใช่ไม่ดูนะ ทำผิดกฎหมายขับรถเร็วหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้ คุณเมย์บอกว่าตอนสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์บอกว่า สามปี สามสี่สามสี่เดือนได้จดหมายแจ้งว่า อยู่ตรงไหนอ่ามันก็ตามขั้นตอนของเขาแหละ จริงๆอ่ะเขาทำให้ยากเองเพราะอะไรคนมาขอพาสวิตเยอะเขากลัวว่าคนต่างชาติเป็นคนพาสวิตแล้วเขาสามารถไปเลือกตั้งแล้วก็คนสวิตจะน้อยลงเนี่ยคือคือข้อข้อที่ก็ป้องกันกันไว้เท่านั้นเองประมาณเนี้ยแต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะขอพาสวิตเนี่ย คุณก็ทำตามขั้นตอนไปแต่มันก็ใช้เงินอยู่แล้วทุกอย่างเป็นเงินประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณอยากขออะไรอยากทำใบขับขี่ก็ประมาณ ห้าพัน หกพัน up คุณขอพาสวิตก็เตรียมเงินไว้ประมาณประมาณเนี้ยตีไปเลยแล้วก็ขอพาสวิตอ่ะมันจะใช้อารมณ์นิดนึงมันต้องสอบ บี หนึ่ง มันต้องสอบตรงนู้นมันต้องรู้ตรงนี้สัมภาษณ์ให้ผ่านอีกรอลุ้นอีกถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายมีใบ ที่เราไม่จ่ายของภาษีมาไม่จ่ายทวงหนี้มามีปัญหาอีกทำไมไม่จ่ายคุณขับรถเร็วไป ชนขับรถเร็วใช่ไหมเขากำหนดว่าสามสิบคุณขับแปดสิบคุณมีปัญหาอีก <laughs> ภายในสองปีเขาตรวจสอบคุณแน่นอนแล้วคุณถ้าพอสองปีนะ คุณไม่ต้องทำทำทำอะไรไม่ผิดนะคุณได้เลยอันนี้แน่นอน แต่ถ้าภายในสองปีเนี่ยคุณทำผิด คุณจ่ายฟรี รถน่ะรถยนต์น่ะมันยังซ่อมผ่านแล้วก็ครั้งแรกไม่ได้ครั้งสองครั้งสามแต่สวิตพาสวิตเขาไม่ให้เลย <laughs> ไปไปไม่ให้นะคุณก็จ่ายฟรีไป เข้าใจไหมครับคุณเมย์ และคุณแนนเข้าใจไหม สำหรับคนที่ขอพาสวิตก็มีสิทธิ์ที่จะขอนะไม่ใช่ว่าบอกผมบอกไม่ต้องขอมีสิทธิ์ที่จะขอนะครับผม คุณมีสิทธิ์ แต่ก่อนที่จะขอเนี่ยคุณดูตัวเองก่อนนะว่าคุณมีคดีติดตัวหรือเปล่าอ่ามีคดีติดตัวไหมถ้าคุณมีคดีติดตัวหรือคุณอ่าเช่นมีร้านนวดแล้วคุณเอาคนคนอ่ามาทำงานไม่มีเอกสารเนี่ยคุณก็โดนแล้วหนึ่งกระทงคดีแล้วคุณก็เรียบร้อยแล้ว นะครับผม ประมาณนั้นแหละ หรือตบตีกันหรือขับรถเร็วหรืออะไรต่างๆหรือนั่งรถไฟไม่ได้ จ่ายตั๋วเขาอยู่ข้างใน system หมดเลย ประมาณนี้แหละอย่าว่าไม่ว่าคุณเมย์บอกเอ้ยฉันขอไปแล้วเดี๋ยวก็มาเองถ้าคุณเมย์ทำผิดอะไรคุณแอนทำผิดอะไรจบ คุณแอนบอกว่าใช้ใบขับขี่ สอบขับอย่างเดียว ตอนมาอยู่ปีอ๋อใช่สำหรับคนที่อ่ะทำมาคุยคุณใบขับขี่มาอีกแล้วสำหรับคนที่น้องใหม่ที่มาที่นี่แล้วมีใบขับขี่ international นะครับผมสามารถมาเปลี่ยนแปลงที่นี่ไม่ต้องสอบนะครับก็แค่ขับอย่างเดียวนะครับถ้าขับเก่งก็ผ่านขับไม่เก่งก็ทั้ง เริ่มต้นใหม่ประมาณนี้โอเคไหม ไม่ยากนะครับก็เอาไป international จากเมืองไทยมาแล้วก็มายื่นที่นี่แล้วก็มาขอทำ Führerschein ก็คือว่า Lehrerausweis สำหรับการฝึกหัดในการขับรถแต่คุณไม่ต้องไปสอบแล้วนะคุณแค่ไปสอบขับเฉยๆก็จบแล้วถ้าคุณผ่านคนไทยน่าจะเก่งอยู่แล้วล่ะนะครับผมขับขี่ที่กรุงเทพได้ที่นี่ง่ายๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ข้อมูลสำหรับคนไทยแล้วกันนะครับผมเนาะ ใช่ไหมคุณแนน ประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะที่ต้องรับรู้นะครับผมแล้วก็ข้อมูลนี้สำหรับคนไทยเป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับหลายๆคนที่อยู่เมืองไทยต่างประเทศผมดีใจนะที่น้องใหม่เข้าที่มาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์น่ะแล้วก็อันดับแรกเขาบอกว่าติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ เฮ้ยทำไมล่ะ ชอบคุณชัยพูดตรงดีแล้วชอบความรู้ที่ที่เราเรากลัว เราไม่รู้จักว่าคนนั้นคนนี้เป็นไงบ้างแต่ฟังคุณชัยแล้วโอเคได้ความรู้ดีแล้วนำไปใช้ได้แล้วเราสามารถที่ตัด ตัดสินตัวเองได้เราไม่ใช่ไปถามคนนี้นี่นี่ทุกคนตะตอบไม่ไม่เหมือนกันเลยงง <laughs> งงมาถามคุณชัยดีกว่าเพราะประสบการณ์เยอะทำด้านนี้โดยเฉพาะก็นั่นน่ะตามนี้แหละครับผม เอฟ ซี คนเราก็เหมือนกันน่ะ มีประสบการณ์เยอะมันก็มาแชร์ให้ เอฟ ซี ได้รับรู้นะครับไม่ต้องมาทำกับผมก็ได้พอแชร์แล้ว เอฟ ซี ทำได้ก็มาทำเองนะครับผมคนเรามันอยู่ร้อยปีแล้ว นะครับไม่ใช่ตายกับความรู้เอาก็แชร์กันไปให้คนอื่นรับรู้บ้างเออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เออใบขับขี่นะคุณแนนนี่ก็ขอบคุณมากครับแต่ว่าคุณแนนก็ยังบอกเลยมาแชร์ อ่าบอกเนี่ยนะอ่ามาปุ๊บก็ทำใบ international มาแล้วก็มาเปลี่ยนมาจากนั้นก็แค่มาสอบขับเท่านั้นเองถ้าผ่านก็โอเคเท่านั้นเองก็ผ่านง่ายสำหรับเด็กใหม่นะที่มาอยู่ที่นี่นะครับผม นะฮะสำหรับคนที่ ไม่ทำก็ไม่ต้องเสียเงินเท่านั้นอ่ะขับรถไม่ต้องขับก็นั่งรถไฟก็มันก็สุขสบายอยู่แล้วนั่งรถเมล์รถบัสอะไรต่างๆก็สุขสบายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับประหยัดดีด้วยนะครับผมสำหรับอันนี้สำหรับคนที่อยากขาเที่ยวก็นู่นที่อยู่ไกลๆอยู่ป่าเขาเนี่ยก็มีรถขับอันนี้ของธรรมดานะครับผมเนาะโอเคก็ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ กรุณาแชร์ผมด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ